สวัสดีค่ะเบสเองนะคะ วันนี้นะคะเบสมีเคล็ดลับผิวหน้าขาวสว่างกระจ่างใสนะคะมาแนะนำค่ะสำหรับใครที่บอกว่าช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าหน้าหมองคล้ำมากๆเลยนะคะเป็นสิวเป็นฝ้านะคะหรือว่าเป็นพวกจุดด่างดำต่างๆนะคะวันนี้ค่ะเบสมีผลิตภัณฑ์ดีๆหนึ่งตัวนะคะอยากจะมาแนะนำเลยสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการรักษาฝ้านะคะรักษาสิวนะคะรักษาทุกปัญหาเลยนะคะที่กวนใจผิวหน้าคุณนะคะวันนี้ค่ะเบสจะมาแนะนำเลยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะตัวนี้มีชื่อว่าฟาสเซรั่มนั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเป็นเซรั่มที่มีความเข้มข้นมากๆแล้วก็เป็นเซรั่มนะคะที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นบำรุงผิวหน้านะคะได้อย่างล้ำลึกมากๆเลยนะคะใครที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของฝ้านะคะเพราะว่าบางทีหน้าเราเนี่ยนะคะโดนแดดมากๆนะคะอาจทำให้เกิดฝ้าได้นะคะตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยในการรักษาฝ้าได้นะคะช่วยทำให้ผิวหน้าขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันเลยนะค่ะแล้วนอกจากตัวนี้นะคะจะช่วยในการรักษาฝ้าแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยเขายังช่วยในการรักษาสิวด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันสิวหัวดำสิวหัวหนองนะคะสิวอักเสบหรือว่าสิวฮอร์โมนต่างๆนะคะตัวนี้เนี่ยช่วยรักษาได้ดีมากๆเลยทำให้ผิวหน้าเนี่ยกลับมามีผิวหน้าที่ขาวสว่างกระจ่างใสนะคะแล้วก็ผิวหน้านะคะแข็งแรงปลอดภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเบสจะให้ดูตัวเนื้อเซรั่มด้านในของเขานะคะนี่ตัวนี้นะคะทาเช้าและก่อนนอนนะคะหลังจากล้างหน้าเสร็จนะตัวนี้ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะบอกเลยว่ามีความเข้มข้นมากๆนะใช้ไม่ต้องเยอะเลยใช้ก็ครั้งหนึ่งก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจุดนะคะแล้วก็ทาทาทาวนๆนวดๆไปจนมันแห้งไปนะคะตัวนี้เนี่ยรับรองเลยว่าตื่นมานะคะผิวหน้าของคุณจะดูขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะปลอดภัยในระยะยาวด้วยนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่านี่เลยฟาสเซรั่มนั่นเองนะคะ